ค่ะ รวมรถมือสอง jk นำเสนอรถสวยสภาพดีคุณภาพ คุ้มค่าคุ้มราคานะคะ กับรถ TOYOTA CAMRY สองจุดสอง SEG เกียร์ AUTO นะคะ รถยนต์ปี ศูนย์หนึ่ง ค่ะ ติดแก๊ส LPG มานะคะ พร้อมประหยัดมากๆค่ะทุกท่าน คันนี้ทางด้านผู้ขายตั้งราคาไว้ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ รถพร้อมใช้ได้เลยค่ะ โครงสร้างตัวถังเดิมๆค่ะ เดิมจากโรงงานเลยนะคะ ระบบเครื่องยนต์ใช้งานได้ปกติ ทำงานปกติทั้ง สอง ระบบ ทั้งน้ำมันและแก๊ส LPG ค่ะ เกียร์ทำงานปกติลื่นไหลดี ระบบแอร์เย็น ช่วงล่างไม่มีเสียงดังค่ะ ระบบไฟสมบูรณ์นะคะ อุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมคือมีไฟตัดหมอกค่ะ เจ้าของเปลี่ยนมาให้ใหม่ เครื่องเสียง ซี ดี MP สาม USB TV นะคะ พร้อมติดฟิล์มกรองแสงรอบคัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มีรีโมทกันขโมยด้วยนะคะ รถบ้านแท้ทะเบียนบุคคลค่ะ ผู้ขายรับประกันการโอนให้นะคะ คันนี้ TOYOTA CAMRY เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สนใจติดต่อสอบถามได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ เป็นช่องทางการติดต่อผู้ขายรถคันนี้ อย่าเพิ่งเชื่อ อย่าเพิ่งตัดสินใจจากรูปนะคะ นอกจากท่านจะไปดูตัวรถและทดลองขับด้วยตนเอง และอย่าลืมตรวจสอบเอกสารต่างๆกันด้วยนะคะ แอดมินเพียงแนะนำเบื้องต้นเท่านั้นค่ะ แอดมินไม่ใช่ผู้ขายนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ